สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการซีอานกรังด์ปรีซ์ 2024 ณ กู่เจียงอีสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมือง Xi'an ประเทศจีน เป็นการแข่งขันครั้งแรกของรายการ เงินรางวัลแชมป์ 177,000 ปอนด์หรือประมาณ 7,600,000 บาท รองแชมป์ 76,000 ปอนด์หรือประมาณ 3,190,000 บาท รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์หรือประมาณ 215,000 บาท ผลแข่งวันที่ 21 สิงหาคม 2567 รอบ 32 คนใช้ระบบ 5 ใน 9 เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันเอาชนะซันนี่สายล่อฟ้า Akani Songsermsawad 5-3 เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันผ่านรอบ 16 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างแคลเลวินสันกับริกกี้วอลเดน มาร์คเจวิลเลียมส์เอาชนะคริสเวกิน 5-2 เฟรม มาร์คเจวิลเลียมส์ผ่านรอบ 16 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างสจวตบิงแฮมกับชือสี กงเฉินจือเอาชนะสีเจียฮุย 5-3 เฟรม กงเฉินจือผ่านรอบ 16 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างแมทธิวเซลกับฮมัดมีอา จัดทรัมป์เอาชนะหลิวเฮาเทียน 5-1 เฟรม จัดทรัมป์ผ่านรอบ 16 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คโจนส์กับแจ็คลิซอสกี้ แจ็คโจนส์เอาชนะแจ็คลิซอสกี้ 5-4 เฟรม แจ็คโจนส์ผ่านรอบ 16 คนไปพบกับจัดทรัมป์ เดวิดกิลเบิร์ตเอาชนะแกรี่วินสัน 5-3 เฟรม เดวิดกิลเบิร์ตผ่านรอบ 16 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างผังจุนสือกับมาร์คเซลบี้ แบร์รี่ฮอว์กินส์เอาชนะไรอันเดย์ 5-3 เฟรม แบร์รี่ฮอว์กินส์ผ่านรอบ 16 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างเซลกัวตงกับมาร์คอัลเลน มาร์คอัลเลนเอาชนะเซลกัวตง 5-2 เฟรม มาร์คอัลเลนผ่านรอบ 16 คนไปพบกับแบร์รี่ฮอว์กินส์ ไคเลนวินสันเอาชนะลิกกี้วอร์เดน 5-3 เฟรม ไคเลนวินสันผ่านเข้ารอบ 16 คนไปพบกับจิมมี่โรเบอร์สัน ชื่อสีเอาชนะสจวตบิงแฮม 5-4 เฟรม ชื่อสีผ่านเข้ารอบ 16 คนไปพบกับมาร์คเจวิลเลียมส์ รอนนี่โอซูลิแวนเอาชนะหยวนซื่อจุน 5-1 เฟรม โดยเกมที่ 6 รอนนี่แทงเบรก 109 แต้ม เป็น century break ครั้งที่ 1266 รอนนี่โอซูลิแวนผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแกรมดอทกับฮอสเซนวาฟาอี ฮอสเซนวาฟาอีชนะบายแกรมดอทที่ขอถอนตัว ฮอสเซนวาฟาอี ผ่านเข้ารอบ 16 คนไปพบกับรอนนี่โอซูลิแวน แมทธิวเซลเอาชนะฮามัดมีอา 5-2 เฟรม แมทธิวเซลผ่านเข้ารอบ 16 คนไปพบกับกงเฉินจือ มาร์คเซลบี้เอาชนะผังจุนสือ 5-4 เฟรม มาร์คเซลบี้ ผ่านเข้ารอบ 16 คนไปพบกับเดวิดกิลเบิร์ต โดมินิกเดลเอาชนะชอนเมอร์ฟี่ 5-2 เฟรม โดมินิกเดล ผ่านเข้ารอบ 16 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่าง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh กับเดนเนเวลส์ เดนเนเวลส์เอาชนะ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh 5-4 เฟรม โดยเกมที่ 5 เอฟวัน แทงเบรก 108 แต้ม century break ครั้งที่ 186 เดนเนเวลส์ผ่านเข้ารอบ 16 คนไปพบกับโดมินิกเดล ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 16 คนรับเงินรางวัล 14,000 ปอนด์หรือประมาณ 602,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 32 คนรับเงินรางวัล 9,400 ปอนด์หรือประมาณ 404,200 บาท และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 140 แต้ม มาร์ค เจ วิลเลียมส์ในนัดที่เอาชนะเลียม เกแฮม 5-0 เฟรมรอบ 128 คน โดยตั้งแต่รอบ 64 คนมีการจัดผังตารางการแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 สาย สายบนรอบ 16 คน แฮเลนวินสันพบจิมมี่โรเบอร์สัน มาร์ค เจ วิลเลียมส์พบชือสี โดย 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 8 คน รอนนี่ โอซูลิแวนพบฮอสเซนวาฟาอี กงเฉินจือพบแมทธิวเซลต์ โดย 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 8 คน สายล่าง รอบ 16 คน จัดทำพบแจ็คโจนส์ เดวิดกิลเบิร์ตพบมาร์คเซลบี้ โดย 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 8 คน โดมินิกเดลพบเดนเนเวลส์ แบร์รี่ฮอว์กินส์พบมาร์คอัลเลน โดย 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 8 คน ไฮไลท์โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการซีอานกรังด์ปรีซ์ 2024 ณ กู่เจียงอีสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมือง Xi'an ประเทศจีน วันที่ 22 สิงหาคม 2567 รอบ 16 คน ใช้ระบบ 5 ใน 9 เฟรม รอบเวลาบ่ายโมง มาร์ค เจวิลเลียมส์ พบชือสี แมทธิวเซลพบกงเฉินจือ จัดทัมพบแจ็คโจนส์ มาร์คอัลเลน พบบาร์รี่ฮอว์กินส์ รอบเวลา 6 โมงครึ่ง ไอเลนวินสันพบจิมมี่โรเบอร์สัน รอนนี่โอซิลิแวนพบฮอสเซนวาฟาอี มาร์คเซลบี้พบเดวิดกิลเบิร์ต โดมินิกเดลพบเดนเนนเวลส์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ